ล่าสุดมดดำเผยวันที่ทั้งคู่คุยเลิกกันสรุปแล้วนัทมีเรียนอยมือที่3จริงหรือไม่เอาละครับคุณผู้ฟังล่าสุดมดดำนะครับเล่าถึงวันที่อั้มอธิชาติคุยกับนัทมีเรียวันที่เลิกกันในช่วงหนึ่งของรายการครับว่าวันที่เขาคุยเลิกกันชีวิตเขาไม่ได้ลงตัวโน่นนี่นั่นอั้มอธิชาติก็ถามนัทมีเรียว่ามีเรื่องของมือที่3ใช่ไหมนอยเรื่องใครบ้างวันที่เขาคุยเลิกกันซึ่งคนก็ถามว่าเลิกไหมเลิกไหมมันก็ไม่เลิกมันมาถามหย่าหรือยังเขาไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันแล้วมันจะหย่ากันได้ยังไงก็ตอบมาในรายการตลอดเขามีปัญหาหนักกันซึ่งมดดำเองก็ยังพูดต่อว่าเขาจับได้3ครั้งจริงหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่รู้ฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่เห็นเขาจะจับ3ครั้งเลยซึ่งกรรชัยนะครับก็โพ่งถามขึ้นมาว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ตลอดหรอคุณอยู่ใต้เตียงเขาหรออย่างนี้หรอซึ่งมดดำก็สวนกลับกรรชัยทันทีบอกว่าโอ้ยกูก็เมียหนึ่งถ้าอย่างนั้นรู้ทุกอย่างจริงๆซึ่งหนุ่มกรรชัยก็พูดขึ้นมาว่าคุณสารแหน่คุณทำครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าคือคุณนี่เองมดดำนั้นยังได้พูดต่ออีกว่าฉันก็อยู่กับอั้มมาตลอดเอาจริงๆรู้วันที่เขามีปัญหากันมีสัมภาษณ์อั้มที่บริษัทจุดเกิดเหตุเขากินข้าวกันอยู่ตอนเที่ยงคงจะมีปัญหากันอยู่แล้วฝ่ายหญิงก็เห็นสัมภาษณ์อั้มก็เลยบอกขอไปถ่ายละครต่างจังหวัด3วันนะเดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์ใจกันหลังจากนั้นก็ไม่ได้เคลียร์กันอีกเลยมดดำกล่าวต่อในรายการอีกครับว่ายังย้ำถึงการเปิดใจของนัทมีเรียตอบเรื่องมือที่3ว่าทำให้เกิดคำถามไม่มีก็บอกไม่มีมีก็คือมีแต่เขาบอกว่าอยู่เหนือการควบคุมซึ่งถ้าถามว่าคนรู้เรื่องนั้นอั้มไหมคนก็รู้คุณนายแอปก็รู้คือมันต้องให้เจ้าตัวเขาออกมาพูดเองเมื่อถามต่อว่ามดดำคิดว่าเขามีมือที่3ไหมซึ่งมดดำในฐานะเพื่อนสนิทของอั้มก็ตอบว่าถ้าไม่มีปัญหาเขาจะเลิกกันทำไมล่ะโดยก่อนจะจบข่าวรายการนั้นกรรชัยยังให้มดดำนั้นพยายามโทรหาอั้มอธิชาติกลางรายการซึ่งมดดำก็โทรไปหลายสายมากแต่อั้มอธิชาติไม่รับพร้อมพูดขึ้นมาว่ามันคงดูรายการอยู่ละมั้งมันถึงไม่รับงานนี้มดดำก็พยายามต่อสายเข้าไปอีกแถมสายสุดท้ายที่โทรนั้นเป็นผู้หญิงรับซะด้วยมดดำตกใจมากปลายสายนั้นบอกว่าโทรผิดมดดำถึงกับหน้าเวอพร้อมกับลั่นกลางรายการว่าสงสัยอั้มเปลี่ยนเบอร์แล้ว